นอกจากนายกรัฐมนตรีลุกขึ้นชี้แจงแล้วนะคะแน่นอนก็จะมีรัฐมนตรีอีกหลายท่านที่ลุกขึ้นมาชี้แจงในประเด็นต่างๆนะคะที่ฝ่ายค้านมุ่งอภิปรายมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนผิดกฎหมายเรื่องของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นโครงการที่มุ่งแต่แจกเงินไม่ได้สร้างงานแล้วก็เป็นการแสดงถึงการบริหารงานของนายกรัฐมนตรีที่ผิดพลาดล้มเหลวประเด็นต่างๆเหล่านี้เดี๋ยวมาดูการชี้แจงจากทางรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะคะอย่างนายธนกรวังบุญคงชนะ
ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
วันนี้ก็
ก็ได้ชี้แจงตามที่นางสุภาพรสสพรรคเพื่อไทย
ผมดีใจนะครับที่ ฝ่ายค้านได้อภิปรายตามมาตรา
อภิปรายถึงเรื่องของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่บอกว่าไม่ได้ช่วยประชาชนได้จริงและยังทำให้คนจนเพิ่มมากขึ้น
152 นะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็นั่งฟังมาตั้งแต่เช้า นะครับจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้กลับก็จะฟังต่อไปนะครับ
ประเด็นนี้นะคะนายธนกรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ชี้แจงว่าโครงการนี้นายกรัฐมนตรีเริ่มมาตั้งแต่ปี 2559 โดยออกแบบมาเพื่อช่วยลดความเหลื่อมล้ำและให้ประชาชนที่มีรายได้น้อยได้รับการดูแลเป็นการแก้ปัญหาความยากจนได้อย่างตรงจุดอย่างที่ไม่เคยปรากฏในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยมาก่อน
คือการอภิปรายในวันนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเท่าที่ฟังเนี่ย ก็เป็นข้อมูลที่พี่น้องประชาชนเนี่ยก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่า มันไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมเข้าใจดีนะครับว่า การอภิปรายในวันนี้เนี่ย ก็เป็นการ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ นำร่องไปสู่การหาเสียงเลือกตั้งนะครับ
เป็นนวัตกรรมในการช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อยให้พ้นจากปัญหาความยากจน
ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนก็ทราบดีนะครับ
ด้วยการให้ขึ้นทะเบียนเพื่อให้รัฐได้รู้ข้อมูลที่แท้จริงและจะได้ช่วยเหลือได้ตรงกลุ่มเป้าหมายและตรงกับความจำเป็นค่ะ
ในเรื่องที่ผมอยากจะพูดในวันนี้เนี่ย ในกรณีที่มีการพูดถึงการทุจริต วันนี้เนี่ยที่ผ่านมาเรามี คนที่ลงทะเบียน 13 กว่าล้านคนใช้ไปแล้วนะครับในปี 65 เนี่ยมีการลงทะเบียนมาแล้ว 19 ล้านคนนะครับซึ่งตรงนี้มันไม่ได้หมายความว่าคนจนจะเพิ่มมากขึ้นท่านต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเป็นการช่วยเหลือสวัสดิการให้กับพี่น้องประชาชนคนยากคนจนคนยากไร้นะครับหรือผู้ป่วยติดเตียง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราอย่าไปดูถูกดูแคลนตรงนี้นะครับเพราะว่าวันนี้ผมเชื่อว่าผมได้มีโอกาสลงพื้นที่นะครับกับท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยหลายจังหวัดนะครับ สิ่งที่เราได้รับการสะท้อนจากพี่น้องประชาชนนะครับประชาชนเนี่ยชื่นชมนะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือโครงการคนละครึ่งต่างๆเนี่ยท่านไปดูสิฮะ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าวันนี้พี่น้องประชาชนทราบดีนะครับว่าโครงการเหล่านี้เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมเชื่อว่าถ้าท่านไหนที่พรรคไหนที่คิดว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมันไม่ดีนะครับท่านก็ออกเป็นนโยบายของพรรคท่านไปเลยนะฮะว่าจะยกเลิกนะครับ
นอกจากนี้นายธนกรยังได้ชี้แจงถึงการอภิปรายของฝ่ายค้านโดยเฉพาะเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งก็รวมถึงคดีตู้ห่าวด้วยนะครับว่าฟังแล้วก็ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นกับข้อมูลที่ฝ่ายค้านเอาออกมาเปิดเผยเพราะว่านายกรัฐมนตรีก็สั่งการให้ดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดกับทุกฝ่ายแล้วทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ขยายผลจนจับกุมผู้เกี่ยวข้องแล้วก็สั่งย้ายรวมถึงปลดออกเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแล้ว ในส่วนของคดีก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วพร้อมทั้งขอบคุณคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ที่เปิดเผยข้อมูลต่างๆด้วยนะครับซึ่งก็บอกว่าถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็จะนำไปขยายผลต่อครับ
ผมขอยืนยันตรงนี้นะครับว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นคนสั่งการตั้งแต่แรกนะครับไม่ว่าคดีตู้ฮาวสลากพลัสนะครับหรือบ่อนออนไลน์ต่างๆเนี่ยผมได้มีโอกาสได้ไปทานข้าวกับคุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์นะครับต้องขออนุญาตที่เอ่ยนามนะครับซึ่งก็ต้องขอขอบคุณท่านชูวิทย์นะครับที่ได้ออกมา ชี้แจงออกมา ให้ข้อมูลต่างๆมากมายนะครับแต่ก็ต้องขอยืนยันนะครับว่าสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งการเนี่ยก็สั่งการไปตั้งแต่ต้นและไม่มีการ จะต้องดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดทุกขั้นตอนไม่มีการละเว้นอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ย ท่านก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่าหลายคดีเนี่ยมันก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วนะครับตำรวจสั่งฟ้องอัยการสั่งฟ้องก็ไปถึงศาลแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านกล่าวหามาเนี่ยมันก็ไม่เป็นความจริงนะครับและก็ในวันนี้เนี่ยรัฐบาลชุดนี้ก็ยังไม่มีรัฐมนตรีไหนต้องติดคุกนะครับ ผมก็ไม่อยากจะบอกนะครับว่าในอดีตก็มีการติดคุกท่านก็รับกรรมไปแล้ว
ด้านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยชี้แจงเรื่องสัญชาติของนายตู้ห่าวนะคะบอกว่าเมื่อปี 2556 นายตู้ห่าวยื่นเรื่องขอแปลงสัญชาติตามสิทธิ์เพราะเป็นสามีของคนไทย โดยมีการยื่นเรื่องตามขั้นตอนเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2556 ผู้มีอำนาจในการอนุญาตก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในขณะนั้นที่ได้อนุญาตให้แปลงสัญชาติเมื่อปี 2556 ส่วนที่มีชื่อตนเข้าไปเกี่ยวข้องก็เพราะเมื่ออนุญาตให้แปลงสัญชาติแล้วตามขั้นตอนจะต้องมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาซึ่งช่วงนั้นตนได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพอดีก็ได้มีการลงนามในประกาศของกระทรวงมหาดไทยและประกาศในราชกิจจาเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมปี 2557 คือปี 2566 ตอนนั้นเนี่ยคุณอนุพงษ์ยังไม่ได้มาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยนะคะ
ครับ